สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่เล็กจะมาพูดคุยถึงเรื่องของคำยืนยัน หรือ affirmation ซึ่งคุณอาจจะเคยได้ยินหรือเคยใช้ แต่หลายคนอาจสงสัยว่าคำยืนยันคืออะไร ทำไมถึงสำคัญ และเราจะใช้มันอย่างไรให้ได้ผล วันนี้เรามาหาคำตอบไปด้วยกัน คำยืนยันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงความคิด ความรู้สึก และสร้างชีวิตที่เราอยากได้ให้เป็นจริง คำยืนยันคือประโยคหรือคำพูดเชิงบวกที่เราบอกกับตัวเราเอง เป็นการพูดย้ำความคิด ความเชื่อ และภาพในจิตใจที่เราอยากได้ให้เป็นจริง มันสามารถช่วยเสริมความเชื่อที่เป็นบวก และช่วยทำให้เรามองเห็นคุณค่าของตัวเราเอง คำยืนยันสำคัญเพราะจิตใต้สำนึกของเราเชื่อมโยงกับความคิดที่เราพูดกับตัวเราเองบ่อยๆ ดรโจ ดิเพนซ่าอธิบายว่า การพูดคำยืนยันเชิงบวกกับตัวเอง เป็นการสื่อสารกับจิตใต้สำนึก เมื่อเราพูดซ้ำๆกับตัวเองด้วยความเชื่อมั่น จิตใจของเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามคำพูดนั้น และเริ่มดึงดูดสิ่งที่เรายืนยันเข้ามาในชีวิตของเรา ซึ่งพี่เล็กเชื่อว่าหลายๆคนไม่ได้เข้าใจในสิ่งเหล่านี้ เราก็พูดย้ำแต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่ตลอดเวลา แล้วเราจะทำอย่างไรให้คำยืนยันของเรามีพลัง และได้ผลชัดเจน ดรโจแนะนำสามวิธีที่จะช่วยให้คำยืนยันมีพลัง และเกิดผลลัพธ์ที่ต้องการได้ ขั้นตอนแรกคือการเลือกคำยืนยันที่มีพลังและชัดเจน เลือกประโยคที่เป็นบวก และสะท้อนถึงความต้องการที่แท้จริงของคุณ เช่น หากคุณต้องการสร้างความมั่นใจในตนเอง ลองเลือกใช้คำยืนยันว่า ฉันมีความมั่นใจและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ให้เลือกคำยืนยันที่รู้สึกดีอ่ะ เมื่อคุณได้พูดมัน ตอนที่สอง การเชื่อมโยงอารมณ์กับคำยืนยัน ดรโจเน้นว่าความรู้สึกมีพลังและสำคัญมาก จิตใจเราจะเชื่อในสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆ ลองรู้สึกถึงความสุข ความมั่นใจ และความสำเร็จที่ยืนยัน เช่น ถ้าคุณยืนยันว่าฉันมีความสุขและพอใจในชีวิต ให้คุณลองรู้สึกถึงความสุข และความพอใจในตอนที่คุณพูดคำยืนยันนั้น สุดท้ายการพูดย้ำคำยืนยันเป็นประจำและทำด้วยความเชื่อมั่น คำยืนยันจะมีพลังสูงสุด ก็ต่อเมื่อคุณทำอย่างต่อเนื่อง พูดคำยืนยันทุกเช้าและก่อนนอน หรือช่วงเวลาที่มีสมาธิ เช่นขณะทำสมาธิ การทำแบบนี้เป็นการโปรแกรมจิตใต้สำนึก ให้ค่อยๆเชื่อในคำยืนยันของคุณ นี่คือสามวิธีง่ายๆ ที่ช่วยให้คำยืนยันมีพลัง และช่วยให้คุณสร้างชีวิตที่คุณต้องการได้ ดรโจเชื่อว่า หากเราทำอย่างสม่ำเสมอและมีความเชื่อมั่น คำยืนยันจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ขอให้คุณเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตของคุณ คุณมีคำยืนยันประจำใจไหม ที่ช่วยสร้างพลังบวกให้กับชีวิตคุณ ถ้ามีแชร์กับเราในคอมเมนต์สิ